สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยนะคะเพื่อนจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะวันนี้พี่ใจก็จะพาพามาสรุปห้าลาวของวันที่ยี่สิบแปดกันนะมีลาวสตาร์ลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี นะคะสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนจ๋าบางท่านก็ถามว่าอ่าทำไมมันมีหลายลาวจังมันเหมือนกันไหมอ๋อมันเป็นคนละเวลาค่ะเพื่อนจ๋าเนาะ เอฟ ซี ใหม่ท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะเพื่อนๆ พี่ใจก็จะพาสรุปก่อนเนาะก่อนไปสรุปก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า โอเคเราก็มาสรุปกันเลยนะคะสำหรับลาวสตาร์นะคะผลที่ออก สองเจ็ดห้าสามแปดนะคะวันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเลขพี่น้องเลข อ่าฝาแฝดพี่ใจผู้ประจำนะพี่ใจถึงไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่ามาสองเด้งเลยนะคะเข้าคู่เลยสามแปดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ข้างบนก็สองเจ็ดห้านะคะสองเจ็ดห้า เจ็ดห้าเรามีไหมมีค่ะเพื่อนๆชุดรวมก็มีเด่นเจ็ดเด่นห้ามาด้วยกันเหมือนกันนะคะ นะคะ เอ่อแต่ข้างบนพี่ใจไม่มีเจ็ดให้เนาะสามตัวเข้าวันนี้เข้าสองตัวเจ็ดห้านะคะ แล้วก็สำหรับต่อไปลาวสามัคคีค่ะเพื่อนจะลาวสามัคคีผลที่ออกเก้าสี่หนึ่ง หกเก้านะคะหกเก้าก็มีนะเพื่อนๆตัวเจาะนะคะมาคู่เหมือนกันนะคะ เลขพี่น้องพี่ใจผู้ประจำแล้วพี่ใจจะไม่ทิ้งทุกครั้งพี่ใจก็จะจับคู่ให้เหมือนกันนะคะหกเก้า ส่วนข้างบนเก้าสี่หนึ่งนะคะเพื่อน เก้ามาสี่มานะคะเพื่อนๆเก้าสี่หนึ่งเลยนะคะ เข้าสามตัวตารางเก้าสี่หนึ่ง อ่าตารางนะคะสามตัวนะ วันนี้รู้สึกจะเข้าดีนะแต่ว่าไม่ได้คุยไม่ได้โม้นะเพื่อนๆหกก็มาเห็นไหมคะหกมา เก้าสี่หนึ่งนะคะ อ่าสี่หนึ่งพี่ใจไม่มีเด่นสี่เนาะ ก็แต่ไปอยู่ในตารางสามตัวนะคะเพื่อนมีสามตัวแล้วก็อยู่สองตัวในตารางด้วยนะ สำหรับปลา วี ไอ พี ค่ะผลที่ออกนะคะศูนย์หนึ่งหกหนึ่งศูนย์นะคะเพื่อนจ๋า หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ หนึ่งหกหกหนึ่งเข้าตัวกลับนะมาตัวเด่นนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าแล้วก็เข้าศูนย์ด้วยนะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ เข้าตัวเด่นไอ้เข้าตัวรูดเพราะฝั่งพี่ใจจะบอกประจำว่าให้รูดนะคะก็เข้าที่ตารางนะคะศูนย์หนึ่งด้วยนะคะ หนึ่งหก ก็มีในตัวกลับนะคะ ศูนย์หนึ่งหกก็ตารางสามตัวนะคะคือในตารางพี่ใจอธิบายให้ฟังก่อนนะอาจจะไม่เหมือนของใครพี่ใจจะดึง จะจับตัวเด่นนะคะไปไว้ตรงโน้นเพื่อเป็นให้จับคู่นะคะอันนี้ก็ สามตัวตารางเหมือนกันนะคะเพื่อน นะคะ ก็เข้านะคะ สามตัวตารางเนาะ อ่าส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะผลที่ออกหนึ่งสามสองศูนย์หนึ่ง พี่น้องจ๋า สองมาอีกแล้วนะสองก็มาหนึ่งก็มาวิ่งลูดนะคะเพื่อนเข้าที่ศูนย์หนึ่งก็อยู่ที่ตารางเหมือนกันนะคะ อ่านะคะเข้าทั้งคู่เลยสามสองนะคะ เข้าตัวเอ่อตัวลูดนะเพื่อนๆเข้าเด่นเข้าลูดเลยทั้งคู่เลยนะคะเพื่อน อ่า หนึ่งสามสองก็ตารางอีกแล้วค่ะสามตัว อ่าตารางอีกแล้วนะคะ นะสามตัวตารางเลยนะคะแล้วก็มี อ่าเข้าคู่กันด้วยนะคะเข้าเด่นลูดหนึ่งสองสองเด้งเลยงวดนี้ รอบนี้ก็สองเด้งนะคะอันนี้รอบนี้กี่เด้งอ่ะมีสี่มีหกมีเก้าสามเด้งเลยนะคะ อ่าต่อไปสตาร์ วี ไอ พี ค่ะรอบสตาร์ วี ไอ พี รอบสี่ทุ่มเนาะ สามทุ่มหรือสี่ทุ่มพี่ใจจำไม่ได้ละนะคะผลที่ออกนะคะสี่ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดนะคะเพื่อนๆจะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมาในชุดรวมนะตัวเด่นนะคะ ตัวกลับนะคะหนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์หกนะคะศูนย์หกหกศูนย์ก็มาในตัวกลับแล้วก็เข้าตัวเด่นศูนย์นะคะวิ่งลูดด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าสำหรับวันนี้ก็คือเข้าหมดทั้งห้าลาวนะคะ พี่ใจถึงบอกว่าเน้นรูดนะคะเน้นรูดเพราะว่าถ้ารูดโอกาสที่ตัวเด่นมันเข้าเราจะมีแต่ถ้าเจาะนี่คือถ้าใครเจาะเก่งก็พี่ใจก็ไม่ว่านะถ้าใครเจาะเก่งนะเพื่อนๆเอาที่ตารางนะเปรียบเทียบกับที่ตารางนะคะก็จะได้สองตัวสามตัวนะคะหลายชุดเลยนะคะเพื่อนๆจะ สำหรับวันนี้ก็โชคดีนะคะเพื่อนๆตัวพี่ใจก็โชคดีนะคะ พูดได้แค่นี้นะคะแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่มีที่จะเสี่ยงโชคนะคะ ก็ถามมาได้เดี๋ยวพี่ใจจะส่งลิงก์คอมเมนต์ไว้ให้นะคะเพราะว่าที่ที่พี่ใจเสี่ยงโชคเนี่ยเขาบริการพี่ใจดีมากแล้วเขาก็ จ่ายตรงจ่ายไวจ่ายเร็วนะคะถูกปุ๊บโอนปั๊บเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้ว่าโฆษณาให้เขานะ พี่ใจก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาแต่ว่าเขาบริการดีค่ะเพื่อนๆจ้ะ นะคะสำหรับวันที่ยี่สิบเก้าเราก็มาต่อกันเลยพี่น้องจ๋าวันที่ยี่สิบเก้าพี่ใจให้เด่นที่หนึ่ง สอง สี่นะคะสี่กับเจ็ดนะคะอย่าทิ้งเพราะว่าเขาเป็นเลขฝาแฝด ของพี่ใจนะแต่คนอื่นพี่ใจไม่รู้แต่สำหรับพี่ใจคือสี่กับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็เด่นหนึ่งพี่ใจก็วางไว้ให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามเอาหนึ่งสามต้องหนึ่งแปดไปด้วยนะคะหนึ่งห้า หนึ่งสี่ก็ต้องเอาหนึ่งเจ็ดไปด้วยนะถ้าหนึ่งหกก็ต้องเอาหนึ่งเก้าเพราะของพี่ใจจะเป็นแบบนี้พี่ใจจะไม่ทิ้งเขาพี่ใจจะคู่ไปเลยนะคะคือถ้าเกิดเข้ามาบางทีมันตีลังกากลับนะคะมันจะได้ไม่ต้องเสียโอกาส นะคะสำหรับสองก็มีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองแปด สองห้า สองสองนะอันนี้คือเลขเบิ้ลนะส่วนเบิ้ลนะคะเพื่อนพี่ใจยังไม่ได้วางให้นะคะสี่สี่เอาทางนี้เนาะ สี่สี่กับเจ็ดเจ็ดนะเลขเบิ้ลนะสำหรับสายเบิ้ลบางคนเขาก็จะเบิ้ลอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเขาลากเบิ้ลอย่างเดียว เนาะสำหรับสี่ก็เหมือนกันพี่จะวางให้อย่างนี้ถ้าใครเป็นเจ็ดนะคะก็ต้องเอาเอาเอาไปด้วยนะอันนี้คือพี่ใจเขียนที่ลูกศรชี้ไปเนี่ย บางคนก็อาจจะว่าตาลายแต่ว่าต้องฟังให้ด้วยนะคะฟังให้จบด้วยแล้วก็จะได้เข้าใจจะได้หยิบจับโชคลาภไปด้วยนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับฝั่งนี้ตัวเด่นพี่ใจก็จะวางตัวเด่นให้แล้วพี่ใจก็จะพูดอยู่ประจำนะ ฝั่งนี้สำหรับสายลูดคอเน้นคอวิ่งคอลูดนะคะ เพราะว่าจะไม่พลาดเลยนะคะเพื่อนถ้าเด่นมันเข้ามันจะเด้งเลยสองเด้งสามเด้งนะคะ เนาะ สำหรับลาวสตาร์ก็สามกับสอง สามกับแปดพี่ใจไม่ทิ้งรู้สึกจะได้ตัวเดียวเหมือนเมื่อวานนะอันนี้นะคะ เนาะเพื่อนๆจ๋า อ่าอย่าว่ามันเลอะเทอะนะเพราะว่าคือเขามาด้วยกันพี่ใจไม่อยากทิ้งโอกาสไง นะคะพี่ใจก็ไม่อยากจะทิ้งโอกาสนะคะ ก็เลยต้องวางแบบนี้นะเขาเรียกว่าเลขพี่น้องเลขฝาแฝดนะคะเพื่อนจ๋า เนาะถ้าใครไม่มองก็มองแต่ข้างบนนะแต่ว่าถ้าเขามาคู่ก็เสียดายอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋าพี่ใจก็เลยต้องเขียนไว้ อย่างนี้นะคะบางท่านอาจจะว่าโอ้เลอะเทอะ นะคะก็แล้วแต่ความชอบนะเพื่อนๆเราไม่ว่ากันเนาะ นะคะเพื่อนจ๋าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะยาวไปก็ฝาก ให้พี่น้องเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาจะได้แจ้งเตือนในการที่พี่ใจเวลาลงตัวเลขให้นะคะจะได้รู้ว่า อ่าติดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ถ้าตัวเลขก็ขอโทษขออภัยนะคอมเมนต์ฝากไว้ก็ขอบคุณน้องแอดมี่นะคะน้องอ่าอ่าแอดน้อง ตุ๋ยนะคะน้องสาวตุ๋ยพารวยนะคะช่องน้องสาวตุ๋ยพารวยนะคะแจ้งมาว่าตัวเลขค่ะคุณพี่ก็เลยแก้ให้นะคะเพื่อนจ๋าก็ขอขอบคุณขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ